สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com ตอนนี้เบาหวิวอยู่ในสายกับผมเป็นที่เรียบร้อยครับ สวัสดีครับเบาหวิว
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีอีกรอบห็นึ่งถึงไหนแล้ว
แจ ค ถึงบ้านแล้วครับ
ถึงที่
ที่ชลบุรีครับวันนี้นอนที่ชลบุรี
ชลบุรีนี่เพิ่งถึงหรือว่าถึงสักพักแล้ว
โอ้ถึงได้สักพักใหญ่แล้วครับ
อ๋อโอเคก่อนหน้านี้อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปว่าเบาหวิวมาเยี่ยมเยียนที่ร้านกาแฟ The Ghost House
ครับ
ได้กอดกันด้วยขอบคุณมากๆเบาหวิวที่แวะมานะ
นะฮะ ครับยินดีครับ
มาว่ากันถึงเรื่องนี้เลยครับเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นสดสดร้อนๆเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ใช่แล้ววันน่าจะเป็นวันอาทิตย์เนาะที่เบอร์โทรปะ
ไปเจออะไรมา
ก็คือเรื่องของเรื่องอะครับ ก็บอบอยู่เนี่ยมาร่วมงานบุญนะครับทำบุญที่ชลบุรีบางแสนนะครับ
ครับ
แต่คราวนี้ ก็เลยนอนค้างอยู่ชลบุรีเนี่ย2-3 วันแล้วแหละ
อืม
ของอาทิตย์ที่แล้วเนาะไปตั้งแต่วันศุกร์แล้วก็เลยมานอนค้างที่มันจังหวะเนี่ยจะต้องกลับก็เลยขี้เกียจกลับเพราะรถมันเยอะเพราะอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเป็นวันหยุดยาว
ใช่
เป็นวันอะไรนะวันมาฆบูชาใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่โอ้ยก็เลยว่าโอ้รถกลับน่าจะเยอะก็เลยว่าเดี๋ยวรอให้ดึกหน่อยแล้วเราค่อยขับกลับดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็รอขับมืดๆมันน่าจะสะดวกกว่าวิ่งง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยรถไม่เยอะ
ครับ
ก็ เรื่องเนี่ยมันแปลกอยู่ประมาณก่อนจะออกจากรถแล้วเอ้ยก่อนจะออกจากบ้านแล้ว
อืม
บ้านเพื่อนเนี่ยครับ พอเหมือนเตรียมตัวจะอาบน้ำอาบท่าให้ชื่นใจแล้วก็กำลังจะหยิบเสื้อผ้าใส่รถ หมามันหอนแบบมันเห่าหอนมันเล่นกันมันยังไงไม่รู้มันพลิกแปลกพลิกกล
อืม
เราก็เลยหันไปบอกเฮ้ยพี่เดียมันเลิกไม่ดีแล้วมั้งเนี่ยเราก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรหรอกขับไปเถอะ
ครับ
ก็เลยอ่ะตั้งใจก็เลยขับไป
อ๋อ
พอเราก็ขับไปนึกภาพออกนะผมออกจากถนนข้าวหลามอะครับ
ครับ
จะไประยองมันจะไม่มีทางเข้ามอเตอร์เวย์
ครับ
มันจะต้องวิ่งเลียบมอเตอร์เวย์ไป
อืม
นึกภาพออกนะฮะ
ครับ
วิ่งเลียบมอเตอร์เวย์ไปเรื่อยๆ ทางมันก็จะเป็นขรุขระข้างๆมอเตอร์เวย์อย่างเงี้ยครับมันก็เป็นถนนวิ่งปกติสองข้างทางมันก็จะเป็นแบบเป็นป่ามั่งเป็นชาวบ้านเป็นบ้านคนอะไรเงี้ยแต่ไฟสว่างตลอดทั้งทางเพราะไฟมอเตอร์เวย์มันสาดเข้ามาถึง
อ่า ครับ
พอขับได้ประมาณเกือบถึงสะพานบางพระ
อืม
เลยก่อนถึงนะจำไม่ผิดแล้วว่าจะถึงหรือเลยหรือยังไม่รู้นี่แหละ
อืม
ก็รู้สึกปวดฉี่
อืม
กับก็เลยแวะปวดอยู่ที่ปวดท้องไงไม่รู้ก็เลยว่าเดี๋ยวแวะข้างทางดีกว่า
ครับ
ยืนฉี่หน่อย ก็เลยเอาตรงนี้แหละมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรอ่ะแต่ว่ามันเป็นที่โล่งๆอะครับเราก็เลยจอดรถแล้วก็พริบไฟ
อ่า อ่า
แล้วก็เลยลงไปฉี่
ครับ
จังหวะที่เราขับมาเนี่ยมันไม่มีคนไม่มีรถอะไรเลยอะครับสองข้างทางเนี่ยแต่มันจะมีรถวิ่งอยู่ในมอเตอร์เวย์ปกติก็คือนึกภาพออกไหมฮะแต่ข้างทางเนี่ยมันไม่มีข้างๆเลน
อ่า อ่าอ่า นึกออก
ข้างนอกเนี่ยไม่มีรถ
เลนเขาเรียกว่าเลนคู่ขนานมอเตอร์เวย์ถูกไหม
เลนคู่ขนานมอเตอร์เวย์นี่แหละไม่มี
ไอ้เส้นนั้นเนี่ยผมไปบ่อยมากเพราะว่าไปบ้านตะกี้
ครับ
เออไปศรีราชาบ่อยมาก
นั่นแหละ อาจจะต้องถ้าเกิดจะลงศรีราชามันจะเป็นเส้นเนี้ยก่อนที่จะถึงปั๊มอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า ถูก
ผมก็เลยจอด แล้วก็เปิดไฟขอไฟผ่าหมากไว้แล้วก็เดินลงไป
อ่า อ่า
ผมก็เดินไปทางประตูหลังอ้อมรถไปผมก็ยืนกำลังจะทำธุระของผมเนี่ย
ครับ
ผมก็เหลือบหันไปเห็นทางซ้ายมีรถจักรยานอ่ะผู้ชายปั่นจักรยาน
อืม
ผ่านกำลังจะมาถึงตัวรถผม
อืม
ผมก็เลยหันไปมองเอ้า ยังไงวะเนี่ยใครมันมาไงว่าที่ผ่านมามันออกมาจากรูไหนคิดในใจ
อืม อ่า
ว่าแล้วแต่ละผมแต่เบาหวิวเนี่ยหันไปมองนะผมหันไปมองตลอดเลยนะเพราะเรากลัวว่าเขาจะมาขโมยของในรถเราหรือเปล่า
อ่า
นึกภาพออกไหมเรากำลังยืนทำธุระอยู่เนี่ย เราก็ยืนอยู่เนี่ย แล้วก็เขาก็ปั่นจักรยานมาแล้วก็สายตาเราก็เอี้ยวเอี้ยวหลังไปมอง
อ่า
เราก็หันแล้วพอเขาถึงตัวรถเราก็หันหลังไปมองอีกทีแล้วเขาก็ผ่านรถเราไป
อ่า
พี่แจ๊คช่วงวินาทีนึงยังฉี่ไม่เสร็จยังเยี่ยวไม่เสร็จเลย
ครับ
ก็เขาก็ไปเลยไปหน่อยนึงมันจะเป็นป้ายโฆษณาใหญ่ๆนึกเป็นป้ายโฆษณาเป็นแต่มันไม่ได้มีป้ายโฆษณาอยู่นะมันเป็นโครงป้ายโฆษณาที่เขาให้เช่าอ่ะ
อืม ครับ
นึกออกไหมฮะ
อ่า
แล้วก็คนเนี้ยเขาก็ไปจอดอยู่ตรงป้ายแล้วเขาก็ปีนขึ้นไปบนป้าย
อืม
ไอ้เราก็กำลังจะ
เฮ้ย
เยี่ยวเสร็จแล้วเราก็หันไปมองมันปีนทำไมวะ
อ่า
แล้วก็หันไปมอง มันช่วงเสี้ยววินาทีมันขึ้นไปถึงกลางป้ายแล้วพี่แจ๊ค
เฮ้ย
โบวิวก็ยืนเท้าเอวมองมันเนี้ยคือมันกระโดดลงมาเลยต่อหน้าต่อตาโบวิวเลยอ่ะ
เฮ้ยกระโดดลงมาจากเออ
กระโดดลงมา โดดลงมาจากป้ายเลยพุ่งพวะ โบวิววิ่งขึ้นรถเลย ใจคิดว่ามันฆ่าตัวตายหรือเปล่าคิดในใจอย่างนี้
อ่า
หยิบโทรศัพท์ทำไงมันจะฆ่าตัวตายหรือเปล่าก็เลยขับรถเนี่ยผ่านประมาณไม่ประมาณสัก5เกือบ100 เมตรได้มั้งจากเนี้ย
ครับ
100 ถึง 200 เมตรผมก็กะไม่ถูกแต่ว่ามันเห็นชัดเจนเลยมันปีนขึ้นไปบนกลางป้ายนะ
ครับ
แล้วมันก็โดดลงมันจะมีบันไดปีนอ่ะแล้วก็โดดลงมา
อ่า อ่า
โบวิวก็เลยขับไปดู มอเตอร์ไซค์พามาไปเนี่ยขับรอบๆไปดูพี่แจ็คจักรยานไม่มีสักคัน
อืม เฮ้ยไม่มีตัวจักรยาน
ไม่มีจักรยานสักคัน
เอ้ยมันอยู่มันตกลงไปข้างทางหรือเปล่าอ่ะเขาจอดลงไปข้างล่าง
อ่ะไม่มีสักคันแต่วินาทีนั้นน่ะ
อ่า อ่า
โบวิวตั้งสติอะไรไม่ได้ขับเลยไปก่อน
อ่า
เพราะเราไม่กล้าจอดดูเดี๋ยวจะหาว่าถ้าเกิดมันเราเป็นคนฆ่าตัวตายหรืออะไรเนี่ย
อ่า
มันผิดแปลกเลยหรือเปล่า เราก็ขับเลยไปสักพักหนึ่งด้วยสัญชาตญาณของเราอะเราจะเห็นคนกระโดดมาต่อหน้าตาแล้วเราจะไม่ส่งไปช่วยเลยมันก็อะไรอยู่
อ่า
ก็เลยไปยูเทิร์นรถ
ครับ
ไปยูเทิร์นใต้สะพานรถเพื่อจะกลับมาดู
อ่า
เรากลับมาดูไอ้ว่ามันมีคนตายไหมแล้วก็โทรหาเพื่อนเราที่เนี่ยเพื่อนเราก็บอกว่า ไม่ต้องลงไปนะว่าอย่างเงี้ยไม่ต้องลงไปดูนะ
อ่า
ไม่ต้องลงไปดูเพราะว่าเผื่อมันจะแบบมีการวางแผนปล้นฆ่าอะไรเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็กลัวจี้เราอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วบอกว่าไม่ลงหรอกแต่ต้องเวียนไปดูอีกทีหนึ่งย้ำอีกทีหนึ่งคืออะไร
อืม
แล้วก็ขับรถกลับไปวนกลับมาใต้มันจะมีอุโมงค์ใต้ลอดใช่ไหมฮะ
อืม
ที่ว่าไปยูเทิร์นกลับมาได้ ผมอยู่จำได้เลยว่าไอ้ป้ายนี้แหละ ว่ามันกระโดดจากป้ายนี้มา เชื่อไหมไฟเรากำลังสาดเข้าไปเนี่ยพี่แจ็ค
ครับ
มันยืนอยู่ที่เดิมที่มันกระโดดแล้วมันก็กระโดดมาปุ๊บต่อหน้าต่อตาเราเลยรถพวก
อืม อืม
เท่านั้นแหละพี่แจ็คเบาหวิวว่า เหยียบวิ่งแบบสติแตกเกือบจะชนโอ้ยแบบไม่ไหวอ่ะ
อืม ครับ
จนขับเลยไปแล้วบอกชัวร์แล้ว ว่าชัวร์แน่นอนแล้วไม่ใช่การฆ่าตัวตายแล้ว
อืม
มันเป็นผีแล้วแน่นอนแล้วก็เลยขับได้ไปตั้งสติได้
ครับ
โอ้ยทำยังไงตอนไปถึงปั๊มปตท.อยู่
อ่า
ซ้ายมือ ก็ไปล้างหน้าล้างตาตอนนั้นทำอะไรคิดอะไรไม่ถูกละไม่รู้หาเพื่อนคุย
ครับ
ว่ากลัวไปหมดเลยมันก็โดดลงมาต่อหน้าต่อตาเราเลยดีไม่กระโดดใส่รถเลยห่างกันเพียงแค่50 เมตรเอง
อ่า
เป็นผู้ชายอ่ะตอนที่เห็นภาพจักรยานนะใส่กางเกงยีนอ่ะประมาณ5 ส่วนอ่ะพี่
ครับ
แล้วมันพับขาข้างนึงอีกข้างหนึ่งไม่ได้พับ
อ่า
แล้วกางเกงยีนมันก็ขาดขาดเหมือนแบบเซอร์วัยรุ่นนะฮะ แล้วก็ใส่รองเท้าแตะเราเห็นได้ชัดเจนเลยภาพเราเห็นสองภาพเลยเพราะว่าเขา ขี่จักรยานอ่ะผ่านตัวรถเราไป
ครับ
เราก็เฮ้ยแล้วสภาพหน้าเสื้อเขาเนี่ยก็จะเป็นเสื้อเหมือน เสื้อหนุ่มโรงงานอ่ะพี่แจ๊คนึกภาพออกไหมเป็นเสื้อแบบเสื้อที่มีแถบไอ้แสงอ่ะ
อ่า อ่าอ่า ครับ
แสงสะท้อนแสงอ่ะซึ่งเบาหวิวจำได้ว่ามันเป็นคนเดียวกับที่ปั่นจักรยาน
อืม
ตอนแรกยังคิดในใจที่ปั๊มน้ำมันว่ามันใช่คนเดียวกันเปล่าวะแต่จำได้ตรงที่ว่าตอนที่เราวกกลับมาดูอ่ะ ที่เราเห็นเขาชัดเจนที่สุดคือแสงมอเตอร์เวย์เนี่ยมันไปสะท้อนแสงเสื้อที่มัน เสื้อที่เขาใส่อ่ะแล้วมันกระโดดลงมาเราเห็นแสงมันกระโดดตกลงมาเลย
อ่า ครับ
กับตาเลย
ครับ
เราก็เลย ชัวร์แล้ว ก็เลยตั้งสติได้สักพักหนึ่งก็เลย
อ่า
โทรหาวิวีอยากจะหาเพื่อนคุย <laughs> อยากจะเล่าบ้างเลย
เออเออวีวีเล่าให้ฟังแล้วบอกเนี่ยพี่เบาหวิวโทรมาบอกเพิ่งโดนเพิ่งเจอมาผมก็บอกเฮ้ย
แล้วก็ ใช่
เออ
ใช่แต่ว่าผมโอ้บอกพี่มีสายว่างไหมวันนี้เหงามากอยาก จะหาเพื่อนคุยเพราะผมเป็นคนแบบอึดอัดไงพี่แจ็คนึกออกไหมเวลาเราเจออะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะหาที่ระบายที่คุยที่เล่าที่ฟังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วเราก็เลยได้เพื่อนเราคุยโทรศัพท์แล้วคุยขับกลับไปให้ตั้งสติก็กลับไปถึงบ้าน
อ่า อ่า
แล้วเพื่อนก็เลยขับมาดูตอนเช้า
ครับ
ก็มาดูป้าย โฆษณาก็ไม่มีอะไรเลย
อืม
ตอนเช้าก็ไม่มีอะไร
เออก็เลย
อืม
ที่น่าเสียดายคือไม่รู้ไงว่า เฮ้ย มันเคยมีอะไรตรงนั้นหรือเปล่า
อืม
ถูกไหม
อืมใช่
เออเพราะว่าจากเหตุการณ์ที่เบาหวิวเล่าให้ฟังเหมือนกับ เขาอยู่ในวังวนที่เขาจะต้องทำอะไรซ้ำๆเดิมๆอยู่แบบนั้นน่ะ
อืม อ๋อ เราก็แบบว่างงมากเลยครับมันจังหวะเราต้องไปฉี่พอดีเลยอ่ะแล้วเราก็เพิ่งอาบน้ำมาแล้วอยู่ดีเราก็ไม่ได้มีอาการว่าจะปวดฉี่เพราะเพิ่งขับรถไปเลย
เออ ครับ
อยู่ดีก็ไปปวดฉี่ซะอย่างนั้นเนี่ยธรรมดาก็ต้องทนเออ
ครับ
คือก็ไปยืน
อืม
แล้วตอนเราขับรถไปเนี่ยจักรยานเราไม่เห็นสักคันหนึ่ง
ครับ
เออนั่นมันก็เป็นเรื่องแบบ มันก็เป็นเรื่องสั้นๆนะพี่แต่ว่าหนูอยากจะมาถ่ายทอดเล่าให้ฟัง
อืมอืม ถ้าตอนนั้นเบาหวิวไม่ได้ปวดปัสสาวะไงก็อาจจะไม่ได้เจอเรื่องนี้แต่ดูเหมือนว่า ดวงคนมันจะเจอเบาหวิว
อืม
ใช่ไหมเออเข้าใจอารมณ์อึดอัดว่าเฮ้ยมันต้องหาที่ระบายมันต้องหาที่ระบายหาที่เล่าให้ฟัง
ใช่ อืม จริงๆจริงๆมันเพราะไม่งั้นอ่ะมันจะวนเวียนอยู่ในหัวพี่แจ็คจริงๆนะใครที่ไม่เคยเจอผีเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจคนเจอผีอย่างเรา
เออ ครับ อืมอืม
เขาจะมันจะวนเวียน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 อยู่ในหัวทำยังไงภาพมันก็จะหลอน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 อยู่ในนั้นนะฮะ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ย
โอ้
ก็ต้องรอเวลาที่อาจจะมีคนที่ฟังอยู่แล้วรู้เลยว่าเฮ้ยตรงนั้นเนี่ยมันเคยมีเหตุการณ์ อะไรลักษณะแบบเนี้ยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
อืม อ่าน่าสิ
อันนี้เราก็ไม่รู้ไงก็ต้องรอเผื่อใครอาจจะมีข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยเบาหวิวแล้วเมื่อกี้ที่ขับจากร้านไปที่
ใช่ ครับ
ชลบุรีเนี่ยใช้เส้นนี้ป่ะ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงครับแต่ถ้าเกิดกลับจาก
อ๋อยังไม่ถึง
ชลบุรี
อ่า
ไประยองจะต้องใช้เส้นนี้
เออนะครับเอาสบายใจวิ่งข้างในเอาไว้
เออ ก็ข้างในเข้าไม่ได้ด้วยบังคับแต่ถ้าเกิดเข้าข้างในจะต้องอ้อมไปทางแยกคีรีแล้วถึงเข้าไปครับ
เออนะครับหรือไม่ก็ขับกลางวัน
เออ ใช่
เพราะว่าส่วนมากเนี่ยผมจะไปกลางวันแต่ขากลับก็จะมืดๆแล้วแต่กลับอีกฝั่งหนึ่งไง แต่มันก็ยังมืดอยู่ดีอ่ะบางส่วนบางที่มันไม่มีไฟเลยนะ
อ่า อืมใช่ไหมฮะ
อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่าร
ไม่บางช่วงไม่มีไฟจริงๆเงียบมัน
ถใหญ่เยอะด้วย
ใช่ครับ
เออนะครับ
อันตราย
เออถูกต้องได้เบาหวิวนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดสบายใจนะได้มาระบายละ
อ๋อสบายใจแล้วฮะสบายใจที่
รอข้อมูลอย่างเดียวว่าเผื่อจะมีใครให้ข้อมูลเพิ่มเติม
ข้อมูลเพิ่มเติมครับได้เลยยินดีเลยสมมติพออยู่มาถึงก็เสาะหาเหมือนกันพอดีว่ามี
นะ อืม
น้องๆเขาก็ทำงานอยู่พวกอาสาสมัครอะไรเงี้ยก็เลยลองลอบทับถามดูเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะลองถามให้เหมือนกันนะครับ
ครับ ได้ครับเบาหวิวเอาละครับขอบคุณมากเบาหวิววันนี้ที่มาเจอกันที่ร้านแล้วก็คืนนี้มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันด้วยนะ
เออ ครับ ครับเป็นเรื่องสั้นๆนะไม่ได้ยาวมาก
ได้เลย ได้เลยแค่นี้ก็ขอบคุณมากๆแล้วเบาหวิว
<laughs> ได้แต่มันเกิดสดๆครับยินดีคร
ดูแลัรักษาสุขภาพนะ
บ ครับสวัสดีครับผม
แล้วก็ฝากขอบคุณ
นะ
ปลาหมึกกับปลาแห้งที่ส่งมาให้ด้วยอร่อยมากผมกินหมดแล้วนะ
อ๋อปลาหมึกครับยินดีครับโอ
ขอบพระคุณมากบาห้วิว
ย ใครคิดถึงบะหวิวก็ไปติดตามเพจได้เลยพี่แจ็คสบายๆตอนนี้ขายหมึกขายอะไรก็ขายในเพจในไลฟ์เลยครับก็ตอนนี้ก็สบายๆ
เพจชื่อ
เพจ หมึกยองครับเพจหมึกยอง
หมึกยองนะเป็นภาษาไทย
หมึกยองเลยแต่ถ้าเกิดใครจะเมาส์เรื่องผีเรื่องอะไรก็แม่แม่หวิวผีบอกครับ
อ่า แม่หวิวผีบอกโอ้โหจ้า <laughs> โอเค
อ่า ครับ ฝากนิดนึงครับสวัสดีครับ
ได้ครับบาหวิวขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com สวัสดีครับ